สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ เรามาถึงที่นาที่เจ้า105บ้าพลังนะ ย่ามมื้อเช้าแยกกันไปค่ะย่ามมาแล่งกะมาตุ้มโฮมกันนะคะ ตอนนี้10 ล้อนะคะ มาพร้อมกับเจ้ายักษ์เขียวแล้วนะคะเนาะ มาช่วยน้อง มาช่วยเสียเนกนะคะ ได้เกี่ยวเสร็จแค่หนึ่งงานนะคะนานี้โบเคยทำนะคะ เพราะว่าแกเคยเอานามาจำเนาะ มันจะมีอยู่4 งานนะคะทุกคน เสียเนกเกี่ยวไปแล้ว ฝั่งโน้นก็เป็นคูโบต้า105อุ้มเหมือนกันนะหนู ไฟอีกดวงหนึ่งน่ะ เป็นของพี่ในหมู่บ้านนะคะ ที่ขายอาหารตามสั่งนะคะทุกคน จวดคือกันพี่น้อง ฟังพุ่นกะบ่แพ้กันนะคะ เจ้ายักษ์ของเรากำลังจะลงจากรถนะ ตามติดๆมาด้วยสาวนุ่นดัมซิ่งนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์พ่อมา ข้างหลังก็จะเป็นเสียวุฒินะผู้บ่าววุฒิค่ะพี่น้องคอยบ่ว่าเสียดอก เอิ้นผู้บ่าววุฒินะคะ กับเจบุญเส้นของเฮานะคะ เจ้ายักษ์ลงมาช่วยแล้วค่ะ ตุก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 เลย จะไปลงที่นา ถอยถอยถอย ถอยถอยถอย ถอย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  ถอยถอยถอย ใส่เกียร์ถอยยาวเลยค่ะ ใส่เกียร์ถอยยาว รถจะลงเกี่ยวนานี้ ใส่เกียร์ถอยยาวเลยค่ะ ลงแล้วค่ะ มีแต่ปลาแม้ตอนโบเฮ็ดบ่มีปลาเลยพี่น้อง เจ้ายักษ์ของเราหาที่ลงได้แล้วนะ แต่นานู้นไม่ต้องลงนะ เจ้ายักษ์ไม่ต้องลงเลยนะคะ ให้รถเล็กลง ติดชัวร์ <laughs> มานะคะ105ของเราก็ไม่น้อยหน้า ซ่อมเสร็จจวดอย่างเดียว กลับบ้านเลยบ่
เดี๋ยววุฒิครับ
ฮะ กลับบ้านเลยบ่
เดี๋ยววุฒิป้าครับเลยเหรอครับ
บอกไอ้นนท์ไป
ลงไปแล้ว
อ๋อ เสือบุญเราก็สิกลับเลยนะ ว่าสั่นนะ ใครมา อ๋อ อ้าวคิดว่าใคร ไปจะไหนค่ะรถเกี่ยวทั้งพุ่น้
โอ ย
มวนคือรถเกี่ยวทั้งนี้บ่
มวนบ่มวนหรอกครับโอ้มีแต่น้ำ
เขากินเขาค่ะ
เข้าน้ำหนักเข้าน้ำหนัก
กินเขากินเขาข้ามน้ำค่ำบ่เออ
ข้าวก็น้ำหนักด้วย
จ้า โอ้กลับแล้วนะ หาทางกลับพ่อปะนอบาดนี้พี่น้อง
เอารถผู้ใด
รถเข้าเจ้า
ไอ้ว่ารถดำ
รถดำ
บ่แม่นรถน้ำเงิน รถน้ำเงินเด้เมื่อกี้
คอยบ่เที่ยง มาแม่ไอ้ ไอ้มาแม่ไอ้ ดู เสียตีกับเจบุญ
ไปแนวเส้น
ฮะ
ไปแนวเส้น
แนวเส้นอยู่ทางรถมั่งนะรถมั่ง จ้ะ
จอดไหน
อันจอดจังไหนก็ได้ให้รถขนเขามา
โอ้
แม่นจ้ะ อันเบิ่งสภาพรถอัน ไอ้ตีข่อยแล้วก็ เราก็สมบุกสมบันค่ะพี่น้อง ไปรถขนข้าวอ่ะไหนล่ะคนขับรถขนข้าว
นี่
ไปแอบนู่น ฮะ
มาขนข้าว
อันนั้นรถขนเบียร์ขนเหล้าขน หลายอย่าง
นึกว่าไม่ได้บอกว่าทางโค้งไปนี่หรือก็จะลงไปนู่นอีก
เอาไปไหนล่ะนั่น
รถใครล่ะ
รถพี่ตี ในแนวสินไหว
นี่เด้สิ้นแล้วนี่ไหวแล้วนี่
โอ้ย
ไม่ได้วิ่งเลย
ไอ้ ตรอยตรอยพ้นแล้วตรงนั้นน่ะ
ทะเลียเด้อทะเลียเด้อแน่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 
รถนะ
ยังไง ไหนว่ากลับ รถพ่อมาแล้วนะ มันบ่ได้กลับดอก <laughs> เล่นเขาเล่นออกอยู่นี่ละ
เอา รถเกี่ยวว่ามีขึ้นซะแล้ววะ
บอ
ขึ้นเองมา
บอ
ไอ้ดอกจะขึ้นเองจะขึ้นจะไปขึ้นเอง
รถพ่อออกมาอย่างปลอดภัยนะ
โอ้โหว่าหลับฟ้าแลบ
ไม่เห็น ไปแล้วค่ะ
รถดำ
เสียบุตร
ใช่เขาว่าแต่ยอดมีรถดำรถดำไม่เห็นมีรถดำสักคันเลย
มีจอดที่บ้านนะ
อันนี้รถขาว
จ้าจอดที่บ้านไอ้สีดำจอดไว้บ้าน
โอ้ถ้างั้นมันเชื่ออยู่
แข่งกันพี่น้องเบิ้ง ใครจะเสร็จก่อนกันนะคะทุกคน โอ้สายจวดสายจวด2 รุม 1ค่ะ อย่า สามรอบสิเบิดแล้วแม่รถใหญ่เกี่ยวสามรอบข้าวจะหมดแล้วนะ <laughs> ทุกคน อ้าว เซเนก ยังครับเซเนกยังไม่หมดนะ พี่น้องคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ช่องสาวโบสายลุยได้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ